องุ่นสิ
อร่อย
อร่อยเหรออ่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว สวัสดีค่ะพบกับWaN ZaZa By NaRa แกงลูกหมูสามตัวมีอาเต้มีอินแล้วก็มีนาราค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้จะมากินชูปาชุป
มีใครเคยกินมาก่อนบ้างไหมคะ
ไม่มีใครค่ะ
แล้วมีใครอยากกินบ้างครับ
หนู
อ๋อ
อันนี้เป็นรสองุ่นค่ะ
อ๋อ นาราถือรสองุ่นแล้วเจ๊ไอถืออะไรคะ
อันนี้รสสตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อ รู้ได้ไงคะว่ามันเป็นรสสตรอเบอรี่คะ
มันเป็นกระป๋องสีชมพูค่ะ
อ๋อ มันเป็นกระป๋องสีชมพู แล้วอินล่ะครับ
ปิกาจู
ปิกาจูสีอะไรครับ เป็นรสอะไรอินอินรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้หรอ ไหนให้อีดูหน่อยสิรสอะไร
นั่น
อ๋อ อันแรกนี่คือที่น้องอินอินเลือกนะคะ น้องอินอินเลือกเป็นอะไรคะ เลมอนใช่ไหมลูก กลิ่นเป็นไงสิอี
หอม
โอ้ไม่มีสีเลยนะคะ เป็นใสๆนะคะ กระป๋องแรก
อันนี้กระป๋องแรกนะ
ของเจ๊ไอนะคะ เจ๊ไอเป็นรสอะไรคะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ ดูซิมันจะมีสีไหมนะเฮ้ย
ไม่
มันไม่มีสีเหมือนกันนะคะ มันใส ทีนี้เป็นชูปาชุปของนารา
อ่ะ ของ โอ้กลิ่นหอมหวานน่ากินน่ากินม
หอมเหมือนกัน แอล
โอ้ แต่อันนี้มีสีด้วยนะ
าก
เอาล่ะ เราจะเริ่มชิมจากสีไหนก่อน
ชมพูค่ะสีม่วง
อ่ะงั้นเอางี้ทุกคนถือแก้วที่ตัวเองเลือกไว้ ถือเลย แล้วทุกคนชิมเลย ไหนบอกสิ เอาเริ่มจากเจ๊ไอก่อน เจ๊ไอคะ มันเป็นยังไงลูก มีกลิ่นไหมลูก
อร่อย
มีกลิ่นไหม กลิ่นอะไรคะ
สตรอเบอรี่
หอมไหมคะ หอมมากไหมคะ กลิ่นหอมไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอลูก อ๋อ อ่ะ ทีนี้มาอินอินบ้างนะครับ อินอินเป็นยังไง
เปรี้ยว
อิน
เปรี้ยว
อร่อยไหมลูก อันไหนเจ๊ไอลองชิมของอินอินหน่อยสิ กินสิ
เปรี้ยวของหนู
ไหนนาราลองชิมสตรอเบอรี่ของเจ๊ไอสิ
กำลังชิมเลย
เออ
เปรี้ยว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 
อ่ะ ทีนี้เจ๊ไอชิมองุ่นสิ
อร่อย
อร่อยเหรอ อ่ะ เอาให้อินชิมสิ อินชิมองุ่นหน่อยสิลูก เป็นไงอิน <laughs> อินทำหน้า ไม่อร่อยเหรอลูก ไม่อร่อยเหรอ
อะไร
อ้าว เซตต่อไป ใครเลือกอันไหนคะ นาราเลือกอะไรอ่ะ นาราไหนดูซิ
ออเรนจ์
orange เจ๊ไอเลือกอะไรลูก
ชมพู
อ๋อ เจ๊ไอเลือกสตรอเบอรี่แล้วเหรอคะ
สตรอเบอรี่อีกแล้วเลือกบลูเบอรี่เลือกก็ไม่รู้เลือกก็ไม่รู้
แล้วของอินอินน่ะ
อันนี้ชูปาชุป orange
อันนี้ก็ชูปาชุปสตรอเบอรี่ อ้าวทำไม
สีส้มจัดมาก
สตรอเบอรี่
หอมไหมหอมไหม
หอมมาก
กินเหมือนชูปาชุปที่เรากินลูกอมเลยอะ
โอ้โหของอินดังฟอกเลยอะของอินอินไม่มีสีเหมือนเดิมนะคะของใจมีสีชมพูนารามีสีส้มอ้าว
ของหนูมีสี ชมพูอ่อน
ชิมเลยค่ะทุกคนอินอินหยิบชิมเลยค่ะลูก
เป็นรสนม
ฮะของใจเป็นรสนมเหรอลูกแล้วของนาราล่ะลูก
รสนม เออ
อร่อยไหม แล้วของอินอินน่ะ
ไม่อร่อยไม่อร่อย
ไม่อร่อยแล้วมันเป็นรสอะไรล่ะอิน
เค็มเค็ม
เค็ม
เค็ม
เดี๋ยวก่อนรสอะไรเค็ม
รสอะไรคือเค็มรสเกลือเหรอ
อ๋อรสบ๊วยเหรอ
เละไม่อร่อย
รสบ๊วยแน่เลย
เจ๊อร่อยไหมสีส้ม ไม่อร่อยอ่ะนาราชิมซิของเจ๊ไออร่อยไหม อินอินลองชิมของเจ๊ไอสิลูกโอ้นี่อินยังไม่มีอันไหนบอกว่าอร่อยเลยนะเนี่ย สองกระป๋องสุดท้ายเดี๋ยวให้ซีอีมาเทให้นะคะไหนถือซิมีกระป๋องอะไรมั่ง
อันนี้คือพีช
หอมไหม
หอมกลิ่นพีชแบบหอมเลยกลิ่นพีชออกมากๆสีขาวเหมือนกันค่ะ
แต่เขาเป็นสีขาวอีกแล้วเนาะ
ลิ้นหูมันเป็นลิ้นจี่ จี่ลิ้นจี่หนักหนักลิ้นจี่หนักจริง
โอ้สีขาวเหมือนกันด้วยไหนลองชิมสิลูก
ๆอ่ะ
หอมไหมคะ อร่อยเหรอ
ไม่ทราบเลย
ไม่ซ่าเลยเหรออร่อยเหรออร่อยไหมคะ จริงบ้านไหนแลกกันชิมซิว่าเป็นยังไง ไหน อร่อยไหมคะเจ๊อายเยี่ยมอานาราเป็นไง แบะเหรออ้าวตายแล้วเปิดตัวคนที่เป็นนักชิมนะคะ
ชิมอันนี้ก่อนได้ไหม
มันเป็นโซดาแต่งกลิ่นรสลิ้นจี่
มันคือโซดาใส่กลิ่นใช่ไหมแต่เขาให้เด็กกินนะที่ไต้หวันนะอันที่สงสัยสุดคือสี
โซดาแต่งกลิ่น
สีฟ้า
กระป๋องฟ้าเนี่ยแหละมาจ๋า
มันไม่กลิ่นนมนะมันคือชีส
เขาก็ create เหมือนกันเนาะเอาล่ะมาโหวตกันใจเลือกอันไหนใจชอบไหนที่สุดใจชอบอันนี้ที่สุดลิ้นจี่อินอินชอบอันไหนที่สุดครับอ๋อชอบ grape นาราเลือกสีไหนอร่อยสุดคะ
หนูชอบเหมือนอิน
ชูปาชุปเนี่ยซื้อในเซเว่นอีเลฟเว่นได้นะคะขวดละ39 บาทส่วน5กระป๋องนี้เดี๋ยวมาม่าแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะกระป๋องละ100 กว่าบาทค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ คลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องนาราแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะคลิปนี้บ๊ายบายกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย
รีบ bye bye เพราะจะไปทำอะไรคะ
กินค่ะ กินค่ะ
โอเคค่ะ bye bye ค่ะ
วันนี้แกงลูกหมูมี3กระป๋องนี้มาแจกนะคะ
วันนี้แกงลูกหมู
ใครอยากได้คอมเมนต์มาข้างใต้ค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ